โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม
เย่
Minecraft ใน Minecraft Dinosaur Part ที่ ยี่สิบสี่ กันแล้วทุกคน
วู้ฮู้
คือต่อจาก
วู้ฮู้
part ที่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็สร้างกรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
เย้
คือหลังจากที่พี่เวฟได้ทำการหายจากการไม่สบายเราก็จะสามารถพูดได้เต็มที่มากๆเลยนะทุกคน
อันนี้มึงหายแล้วเหรอ
ใช่อันนี้หายแล้ว
โอ้โห
คือแบบว่า
ดีดี
ป่วยมาบ่อยครับ คือเดือนนี้กูป่วยมาสองรอบแล้วทุกคน เออคือแบบป่วยมาสองรอบแล้ว
เว็บ
ใช่ คือเป็นคนที่ไม่สบายบ่อยชิบหาย น้องก็ถามว่าพี่เวฟครับทำไมพี่ไม่สบายบ่อยจังเลยอ่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกันครับ มันไม่สบายเองให้กูทำยังไง ซึ่งเดี๋ยวใน part นี้แมงดา
มันหืม
ไปฝะเอ้ย
มันนายไปไหนอะ
เฮ้ยอะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไออะไรที่มึงถือเมื่อกี้อะไรที่มึงถือเมื่อกี้
ไหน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 
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้
กูกลับบ้านไกลเลย
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไอ้ พี่เฟรม
อะไร
มาดูขวานมันหน่อยพี่
แป๊บนึงพี่หาทางกลับบ้านไม่เจอมึงรีแมป
พี่มาดูขวานมันหน่อยพี่อะโด
ไหนวะ
เอ๊ะได้พัซซิลอะไรมาบ้างอะขวานอันเก่าหายหายหายทั้งตัวเนี่ย
โอเค อ๋อมึงหายทั้งตัวไหนไหนขวัญอยู่ไหน
เอ้ยเขาไป สองกอง
ไหนไหนมึงอยู่ไหนกัน
มึงฟาร์มตั้งนานได้สองกอง ไก่อีกเจ็ดอัน
โอ้โห
โอ้
กูได้สาม
สองกองไก่อีกเจ็ดอัน
เอ้ยนี่แหละนี่คือการหาไง
ไปทุกคน
มันหายาก
คือล่าสุดเราก็สามารถฟาร์มได้แค่นี้เอ้ยแมงดาแมงดา
เคมึงมีขวานแบบนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย
เห็นเห็น เออมันมีขวานมาพี่เราต้องปล้นมัน
เอ้ยเดี๋ยวมึงได้มึงเข้าไปให้อาหารมันดิ
ให้อาหารอะไรมันหายไปแล้วสองตัวเนี่ย
เฮ้ย อ๋อ
เอ้า ใครขุด
เออใครวะ
ใครขุดเอามันออกไป
โอ้โหดูอาหารมันหมดดูดิ
ใช่เหรอ
เออมันตายแล้วเปล่า
เออว่ะตอนนี้นะครับผมประชากรไดโนเสาร์ของเราเริ่มน้อยแล้วก็หายไปเรื่อยๆนะครับแล้ว
เดี๋ยวพี่เฟรมไรพี่เฟรมไรไปคือ
แล้วตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเรากำลังจะสูญเสียไดโนเสาร์อุ้ยแล้วตัวอะไรมันบินอยู่บนหลังคาเนี่ย
มึงไม่ฟังแบบ
มาเนี่ย มานี่หน่อยมานี่หน่อยสิ มึงจะเกิดมาทำไมเยอะแยะเรา
เออเดเดเด
เดี๋ยวใน part นี้นะครับทุกคนเราจะมาทำการคืนชีพไดโนเสาร์กันซึ่งผมภาวนาว่าเราจะได้ไดโนเสาร์ที่มันดีกว่าที่เรามีปัจจุบันเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีกรงว่างหนึ่งกรงเว้ยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเอาตัวอะไรเข้าไปอยู่
ใช่ แต่ได้ฟอสซิลพี่ได้มาเยอะอยู่นะ
ฟอสซิลอะไรวะ
ฟอสซิลไดโนเสาร์ไง
ไหนอะ
แป๊บนึงหายอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อเมื่อผมมีอยู่เก้าอันเดี๋ยวนะถ้าจำไม่ผิด
อืม
ไอ้เดี๋ยวผมว่าเราคืนชีพตัวนี้ไหมไอ้ปอนปอนปอนไม่ได้ไอ้ตัวนี้มึงคิดว่ามันกินอะไรวะพืชหรือ
ตัวอะไร
คิดว่ามันกินพืชปะ คิดว่ามันกินพืชหรือกินเนื้อปะ
มันคือตัวอะไรมันคือตัวอะไร
มันเป็นเหมือนนกกระจอกเทศอะพี่
นกกระจอกเทศน่าจะกินเนื้อป่ะเหมือนนกกระจอกเทศน่าจะเป็นตัวเหมือนตัวแว้นป่ะ
เอ้า เออใช่ใช่มันคือตัวแว้นเว้ย มันไม่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนว่ามันกินอะไร
อ๋อ ลองลองเอาไปเลี้ยงเดี่ยวดูในกองกองน่ะกองที่มันหายไป
<coughs> ฮะ
<laughs> เราไปเลี้ยงเดี่ยวดูดูว่ามันจะกินอะไรแล้วเราแค่ลากมันไปที่อื่น
อ๋อ
เออนี่นี่ได้มาเยอะได้มาเยอะอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิดูดิสิ
นี่ เออ
เดี๋ยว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 
อะไร
อันนี้เยอะแล้วใช่ไหม
เออ
อ๋อเยอะแล้วเยอะแล้ว
นี่มากองหนึ่งเลยนะเว้ยโอ้โห
โอเคพี่โอเคอันนี้อันนี้ถือว่าเยอะแล้วเยอะแล้ว เดี๋ยวนะผมว่าเราคืนชีพตัวนี้ไว้ไว้หน่อยก็ดีป่ะทุกคนไปผมคืนชีพไว้หน่อยแล้วกันเผื่อเราจะได้แบบว่า
<laughs> กูได้ขาไปชั่วโมง เอ้ยมันมีนกด้วยว่ะ
ตัวใหม่ดีๆ
เอ้ยมีนกด้วยมีนกนกนกนี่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 
ฮะ นกอะไรวะ ไหนวะไหนวะ
นี่นี่
อ๋อโอ้ยตัวนี้ไม่ตัวนี้ไม่ใช้ไอ้นี่มึงเอาดินเอาดินมาคัดกรองเฉยเลย ได้แครอทด้วยมึงโอเคทุกคนเดี๋ยวผมว่านะวันนี้นะครับผมเราจะมาทำอควาเรียมกันเว้ย
เฮ้ย ดิ้นได้แครอทเหรอวะ
เอออ่ะเฮ้ยพี่เฟรมฝากตกแต่งไอ้นี่ใหม่หน่อยดิพี่
ว้าว อะไรอ่ะ
ตกแต่งคอกใหม่ที่ผมเพิ่งสร้างเสร็จอะ
ได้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 
คือวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเอ้ยเดี๋ยวไปวับวับวับไปนอนกันก่อนได้ไหมอันนี้ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมพี่เวฟตายนะครับซึ่ง
เดี๋ยวได้พืชสาบต้องไปละ
เอ่อ
นั่นนี่นั่นนี่
พอดีว่ามันบั๊กครับผมผมเลยลองทับคิวตัวเองเว้ย
ไอ้
เออมันบั๊กผมก็เลยแบบทับคิวตัวเองให้ตัวเองตายไง
ใช่เปล่าใช่เปล่า อ๋อ
เออแต่ตอนนั้นมึงมานอนก่อนคือกูต้องการให้พวกมึงมานอนก่อนคือตอนนั้นกูต้องการนอนมากๆเลยเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเราจะต้องไปหากระจกนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำอควาเรียมกันด้วยทุกคน
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ อควาเรียมเลยเหรอ
ใช่อควาเรียมเราจะทำไปตรงไหนดีพี่อควาเรียมแล้วอันนี้มันคือเครื่องอะไร
เดี๋ยวนะ เฮ้ยนี่กูมีนี่กูมีนี่กูมีนี่นี่กูมีนี่กูมีนี่
เฮ้ยนี่มีโอ้
เออเอา เฮ้ยหอกกู
<coughs> ทีเล็กอันนี้น่าเป็นทีเล็กปะ
เอาแมงดามึงเอาหอกกูไป
ทีเล็กปะ
หอกกลายเป็นธนูเฉย
<coughs>
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราเลี้ยงไอ้ตัวนี้ไหมพี่
เฮ้
เนสซี
อ๋อกูเล็งเฉยมึงตีทำไมเนี่ย เนสซี่เหรอ
พี่พี่พี่เออเราอยากจะเลี้ยงเนสซีว่ะ
ตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะ
เออใช่ตัวใหญ่
เฮ้ยจัดไป
เนสซีน่าจะเลี้ยงในบ่อนี้ได้ปะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเราจะเลี้ยงในนี้เหรอวะ
ไม่ไม่ต้องบ่อใหญ่เดี๋ยวคอเรียมใหญ่ไปเลย ตัวมันเป็นตัวในตำนานเลยด้วยตัวเนี้ย
อ๋อ เอ้ยเอาได้จัดไป เดี๋ยวตอนก่อนอื่นแล้วเราจะต้องไปหากระจกปะเราต้องใช้กระจกปะ
เออ โอ้ต้นไม้มา ใช่ใช่
หรือว่าเราจะมองจากมันจากข้างบนแล้วก็ทำเป็นสระน้ำใหญ่ๆให้เอา
เออเราทำเป็นเชื่อมต่อจากทะเลเลยไหมทำเป็นแบบวงรอบทะเลอ่ะ
อืม
เออมันน่าจะโอเคนะ
ใช้บล็อกเยอะนะ
เฮ้ยเราสามคนเลยนะเว้ย
บล็อกเยอะนะเว้ย
เออสามคน
บล็อกเยอะเลยนะเว้ย
<laughs> สามคนนะแม่ง
เราเจ๊งเลยนะเว้ย
ไม่ไม่แมงดาซ้ำ
เรา อ๋ออ๋อ
<laughs> แมงดาซ้ำ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
<laughs> อะไร
เอ่อพี่เฟรม
หืม
เหมือนผมจะเจอไดโนเสาร์โลในน้ำว่ะพี่
เสาตัวไหน
เฮ้ย ไม่ได้มานี่ไม่ได้ไม่ได้นี่นี่นี่ ไอตัวที่มันปีนกรงอ่ะ
เฮ้ยมึงไปทำอะไรในน้ำตัวนึงตายแล้วเนี่ย
มันอยู่ในน้ำอ่ะพี่ เราต้องช่วยเหลือมัน
มึงไปทำอะไรในน้ำวะ
มีเชือกไหมใครมีเชือก
เออเดี๋ยวไปช่วยเหลือมันดิ
เฮ้ย มันกำลังจะตายไอ้กูมีเชือกอยู่
ไอ้โง่
มันกำลังจะตาย
เว็บมึงช่วยมันดิเร็วมึงอย่าให้มันตาย
มาที่แล้วลูกพ่อเราเข้าไอ้จะจมน้ำไม่ได้นะลูกเร็ว
มันยังเหลือตัวเดียว
เร็วเข้า
เอามันไปผูกเอามันไปผูกกับกรงก่อนตอนเนี้ย
ขึ้นมาขึ้นมาเออ มันหิวมันหิวมันหิว
ดูต้นไหนดีวะ
อ่าให้อาหารกินแล้ว วันนี้เราลูกวันนี้เรา
ต้นนี้แล้วกัน จึ๊บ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 
เอาเอ้ยได้แล้วได้ได้ตัวแล้วได้ตัวแล้วได้ตัวแล้ว
ดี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 
เราจะเอามันไปอยู่ในคอกไหนดีอะ
อ่าคอกเดิมแต่ต้องล้อมข้างบนด้วย
ไม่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 มันมีมันมีพาราเซอร์อยู่นะคอกเดิม
เอาเหรออ๋องั้นก็ต้องเป็นคอกใหม่
เออแล้วไอ้ตัวนี้กินเนื้อด้วยว่าพาราเซอร์เราอาจจะหายไปสักวัน เออแมงดาแมงดา เอาเอาไม้ไปคราฟนี่ดิไอไอเสาอะไอรั้วรั้วรั้วไม้รั้วไม้รั้วไม้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาไอตัวนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวเราค่อย
เฮ้ยมึงกินใบไม้กู
เฮ้ยแล้วเราจะเอาอาหารไหนให้มันวะ มึงจะยูสปีนมีไล่ล่าวะทำไมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อาหารมันไม่ค่อยมีอ่ะพี่
โอ้หันแบบไอเนื้อนะ
เออคือไอตัวนี้มันกินเนื้อไง
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวมึงหยุดมึงหยุดมึงหยุดนิ่งหยุดนิ่ง หยุดนิ่งเอ
คอยาวมึงจะมากวนทำไมเนี้ย
อ เรียบร้อย มาเดี๋ยวเราจะมาเคลียร์พื้นที่กันทุกคนเราจะมาทำแบบว่าเป็นกรงของ พาราเซอร์
ใช่
เออซึ่งพาราเซอร์เนี่ยผมคิดว่าเราควรที่จะทำกรงในน้ำนะครับซึ่งพี่เฟรมเขาได้ออกความคิดเห็นว่า
ไม่ใช่พาราเซอร์ตัวอะไรนะไอ
ตัวอะไรวะ
จะลืมแล้ววะตัวอะไรนะ
เนสซีเนสซีเนสซี
เออเนจีเออ
เออพูดผิดพูดผิด ซึ่งเราจะทำมาในน้ำนะทุกคนซึ่งไอในน้ำเนี่ย
นั่นแหละ
จะทำยังไง
ในน้ำเราก็ทำเป็นแบบเป็นแอ่งไงเป็นแอ่งแล้วก็ล้อมรอบด้านนอก
แอ่งเราล้อมรอบด้านนอกเหรอ
ใช่
เป็นแอ่งล้อมรอบคือเราจะทำเป็นแอ่งขึ้นมาเองใช่ไหม
อือฮึ
อ๋อสรุปเราจะทำเป็นแอ่งขึ้นมาเอง
ไม่ไม่ไม่เห็นทะเลปะ
เออ
เราก็แค่ล้อมเฉยๆล้อมด้านนอกเฉยๆล้อมล้อมให้มันอยู่ในนั้นเฉย
อ๋อมันอยู่ในทะเล
ๆเออใช่ให้มันอยู่ในทะเลมันน้ำเค็มเลยนะเว้ยตัวเนี้ย
ขี้ทุกคน มันจะ จระเข้มันพังกรงกูอีกแล้ว
ไอ้ไอ้
โอ้ยบ้าเอ้ยมึงจะพังกรงอะไรกูนักหนาเนี่ยกูขี้เกียจซ่อม
ไอ้เคไม่รักดี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงพังกรงมึงไม่ต้องมาแดกกูก็ได้มึง
เออ แดกมึงด้วยเอา มึงไปไล่มันน่ะ
พี่เราจะเอาอะไรกับมันดีไหม คือผมว่าผมจะหมดโปรเจกต์น้ำมันแล้วนะ เฮ้ยแมงดา
มันพังโกงตัวไหนวะเนี่ย มึงซ่อมไป
เราต้องการหินจำนวนเยอะมากเลยแมงดา เราต้องการหินมาทำคอกของไอ้เจ้าเนสซีนะตอนนี้
อืม
ซึ่งทะเลแถบนี้ค่อนข้างที่จะลึกมากๆเลยครับ
ใช่ครับผม
เราจะต้องเสียนะไอ้ทรัพยากรไปโคตรเยอะเลยวะ
เออหรือว่าเราจะเปลี่ยนแผนดิ
อืม
นี่นี่นี่เว็บเว็บเว็บนี่เปลี่ยนเป็นบ่อดิ
กูว่านะเว้ย กูว่านะ
ไอ้บ่อนี้ยังมีประโยชน์ด้วย
เราควรย้ายจระเข้
ทำไม
เอามันไปอยู่ที่อื่นน่ะ กูว่านะ
มึง กว่านั่นแหละมึงฆ่ามันเลยมึงฆ่ามันเลยมึงเชื่อกู
โอ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหโหดเฮ้ยอันนี้นี่
ให้ให้หามดิพี่ให้หามดิให้หามดิอ่าเนื้อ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 
หันไม่มีอ่ะ ไม่มีเนื้อโอ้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 ยจะโคตรแรงโคตรแรงโอ้ย
พอแล้วลูกพอแล้วลูก
เวฟเวฟช่วยกูด้วยเวฟเวฟ
ลูกลูก
เวฟ
มันจะแดกกูต่อพี่
เย้
มึงดูดิ
มันไม่เคยพอตัวเนี้ย
เออมัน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 ไม่เชื่องเลยพี่ดูดิ มานี่มา
เออ
มานี่มา มานี่มามานี่มา ผมจะผมจะปล่อยมันสู่ธรรมชาตินะพี่
อ๋อให้มันไปกินปลากินอะไรเอง
เออ
เออ
ปล่อยจระเข้สู่ธรรมชาติพอดีแหละแต่กลัวตรงของมึงเนี่ยเป็นของตัวอื่นเลยแล้วกันมึงมันเลี้ยงไม่เชื่องไป
เออ
ไปไป
ว่าเราเลี้ยงสัตว์กินพืช
เออว่ากูจะเลี้ยงแต่แต่ ชิบหายแล้วพี่อุ้ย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 อ้า
เออ มันโดนแดกอะเวฟไม่ได้เลย ว่าเอาไว้ข้างนอกเลยยิ่งอันตรายอีก
ผมปล่อยไปแล้วพี่ผมปล่อยไปแล้วผมปล่อยไปแล้ว
เดี๋ยวมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันหายไปแล้วในน้ำแล้วน่ะ
เฮ้ยนี่ไงเจอละ
เออเออ
โอ้แดกไอ้แดกแมงดามึงตายมึงตายแมงดา
เออ เบงดาดีแล้วทุกคนดีแล้วปล่อยเอ้ยปล่อยปล่อยมันปล่อยมันพี่ปล่อยมันปล่อยมัน
เฮ้ยมันขึ้นมาไม่ได้ แล้วเราจะแล่นเรือไม่แล่นอะไรไม่ได้เลยเลย
เอ้ยเราเล่นได้กระจอกวะโด
เยอะเอ้เอามันไปฆ่าดิเนี่ย
มึงใส่เดี่ยวกับมันโชว์กูดิอะโด
เออมึงเปิดดิมึงเปิดใส่เดี่ยวดิไอ้ไหนๆก็ได้ดาบไฟละจัดดิ
เออตีในน้ำดาบไฟไร้ประโยชน์
อ๋อไม่ถึงผมโอ้ <laughs> เนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะเฮ้ยเดี๋ยวถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาพังกรงของเจ้าไอ้ตัวนี้ทิ้งกันเลยปะ พี่เฟรม
ตัวนี้ฮะตัวไหน
ช่วยพังกรงหน่อยครับผม
พังกงตัวไหนหรือครับ
พังกรงของจระเข้
เอาพังทำไมอ่ะเราไม่ทำแบบอย่างตัวอื่นเข้าไปเหรอ
<coughs> อืมอืมอืมคือผมจะเอาเป็นของไอ้นี่ไง
ของอะไรเอ่ย
ของเนสซีเนสซีซึ่งจระเข้ตอนนี้นะทุกคนเห็นไหมอยู่ไกลนู่นน่ะ
อ๋อ แต่เนสซีมันต้องอยู่แต่ในน้ำไม่ใช่เหรอ
เอ้ยบนบกได้มึงเชื่อกูดิเดี๋ยวทำ
อืมมึงคิดว่ามันเป็นเป็นอะไรนะเป็นพยูนหรือไง
ดูดิจระเข้มันแบบว่ามันไปอยู่แบบบนเกาะแล้วพี่ดูดิ
ดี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 มันอยู่นั่นแหละ
เออมึงอะไปอยู่ไกลเลย มึงมันกูว่านะ
ทางเข้าอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวไดโนเสาร์ในอนาคตเนี่ยมันจะเต็มโลกไปหมดเพราะว่าเราเนี่ยแหละพี่ คือเราเนี่ยแหละจะเพาะพันธุ์ไดโนเสาร์เนี่ยถ้าเกิดว่าไดโนเสาร์จระเข้มันยังเหลือสองตัวนี่กูว่ามัน
เราคืนชีพมัน
วางไข่กระจุยกระจายแน่นอนอ่ะ
อืม
เออว่ามันวางไข่กระจุยกระจายแน่นอน
ตึบตึบ
มาเดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนจากกรงของจระเข้นะครับผมกลายเป็นกรงของเนสซีนะครับซึ่งแมงดากับพี่เฟรมช่วยมาพังกรงหน่อยพี่
วางนี่จึ๊บ ใช่ แป๊บแป๊บพี่ตกแต่งอันนี้ก่อน
เดี๋ยวเราจะตกแต่งกรงแบบแบบใหม่เฮ้ยเดี๋ยวนะนะนะลืมไปเอาสองตัวนั้นมาไป ฟักไว้ตั้งนาน
เดี๋ยวพี่ขอตกแต่งอันนี้ก่อนแล้วกันตกแต่งไออีกกรงหนึ่งแป๊บนึง
อ่ะเดี๋ยวเรา warp มาก่อน ตรงนี้น่าจะเสร็จแล้วเนาะโอเคตรงสองตัวนี้เสร็จแล้วนะครับซึ่งพี่เว็บใครมาทำอะไรไปตรงนี้วะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้อง warp ไปเอาข้าวเดี๋ยวนะข้าว
ก็
อุ้ย
เอาข้าวไปให้มันเหรอ
ข้าว
ไอเนสซีมันกินเนื้อไม่ใช่เหรอ
ข้าว สองกองฮะ
ซีกินเนื้อ
เอ่อไม่ใช่เนสซี่ไอตัวนี้ไอตัวนี้เอ
อ๋อ่
อ ไอตัว นกกระจอกเทศ
เราก็จบ
ไม่แน่ใจว่ามันจะกิน ไอ้นี่ตับเดี๋ยวนะ
กู กูกลัวจะเป็นนกแว้นนะเด็
พี่ฟิล์มแล้วมึงก็พังกงกูอย่างนี้เลยเหรอแวะ
กูหาทางเข้าไม่เจอ
มึงก็คราฟดิทางเข้าอ่ะ
อ้าวมึงไม่ได้ทำไปเหรอ
ไม่ได้ทำโธ่ไม่คราฟวะ
เย้กูก็ว่าอยู่ มึงรู้ป่ะมึงรู้ป่ะกูวิ่งวนกี่รอบเนี่ยมึงรู้ป่ะ กูหาประตูวิ่งวนกี่รอบมึงรู้ไหม
โง่จริงเลยเดี๋ยวนะเอาไอ้นี่มา
เออทำตัวข้ามกัน
เราจะคราฟเป็นประตูยังไงวะทุกคน ประตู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 มันน่าจะมีประตูเหล็กเหมือนเดิมอ่ะอันนี้อ่ะ
จุบ
อ๋อ
ตัวเหล็กเหมือนเดิมเหรอ
ประตูเหล็กอ๋อโอเคได้ละ
เออเดี๋ยวทำทางเข้าตรงนี้แล้วกัน
อันนี้แล้วก็อันนี้สองปุ่มเรามาคราฟเป็นสองปุ่มโอเคเดี๋ยวเราผมได้แล้วผมได้แล้วเดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยวผมทำให้
โอเคโอเค
ทางเข้าเดี๋ยวเราจะเอามันหันหน้าเข้าหากันเนี่ย
ทำแบบไหน เดี๋ยวนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่
อะไร ทำตรงนี้อะไร
เอ้า
อะไร อะไรมึงเป็นไร
<laughs> กวนตีนไปเนี่ย
มึงวางกลับที่เดิมด้วยนะอะไรมึงบ้าปะเนี่ย
กวนตีนกูละ อุตส่าห์ตีให้
นี่โอเคมันจะได้ตรงกันฝั่งนู้นไง
อ๋อเป็นกรง
แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอาเครื่อง
โอเคปลูกต้นไม้เพิ่ม
ให้อาหารมาให้พวกเขานะครับทุกคน เดี๋ยวนะผมจะต้องเอาเครื่องอาหารมาให้ไดโนเสาร์เดี๋ยวเราปล่อยให้แมงดาเขาทำการพังกรงไอเนสซีเนี่ยผมว่านะพี่
ทำไมอ่ะ
กรงเนสซีเนี่ยเราเอาเป็นแบบประเภทยังไงดีปะ ประมาณนี้ก็ได้มั้ง
ตรงนี้สีต้องเป็นน้ำอ่ะเป็นน้ำพี่ว่า
ใช่มันต้องเป็นน้ำแล้วพี่
เออเป็นน้ำแบบล้วนๆแล้วต้องขุดเยอะเลย
จระเข้นี่มึงไม่เชื่องจริงพังของกูอย่างเดียวเลยมึงเนี่ยฮะ
กู กูกลัวเดซซีมันจะพังกับมึงอีกเนี่ย
เอ้ยเนสซีใจดีไดโนเสาร์ตัวเนี้ย
เออใจดีโอเค
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพาราเซอร์ทุกคน
เลี้ยงเชื่อง
คือ part ก่อนเราได้ทำพาราเซอร์ไว้ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูพาราเซอร์ดิ พาราเซอร์ลูกพ่อไอ้พวกกินพืชเนี่ยกูชอบชอบแล้ว
ชึบชึบชึบ เอาพังกงเหรอ
โอ้ตกใจนึกว่าลูกหาย
อะไร อะไรเบอร์ฮะอะไรเบอร์
นี่ไงพาราเซอร์ครับยังอยู่ดีกินดีเนาะเราจะให้ข้าวเขาหน่อย
เอาอะไร
อ่าโอเค
อืมยิงตกเฮ้ยติดติดติดเป็นไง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 ไอ้สัตว์
อุ้ยมีเสียงร้องด้วยว่ะ พาราเซอร์โอเคพาราเซอร์อยู่ดีกินดีครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อาหารไม่มีป่ะเอานี่
ตอนนี้เราได้พาราเซอร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะรอไอ้สองตัวนี้คืนชีพ
โอเค นี่มึงอยากจะทะเลาะเบาะแว้งกับกูตลอดเลยนะมึงเนี่ย
ซึ่งพี่เวฟไม่รู้นะว่าไอ้สองตัวนี้มันจะกินอะไรเป็นอาหารเพราะฉะนั้นเราจะยังไม่ไอ้นี่เนาะ ปลูกให้มันใหญ่ดิ
จุบ
เฮ้ยทำไมต้นไม้กรงนี้รกจังวะ
เออเยอะเยอะเยอะ
ไอ้มันรกไปวะเนี่ยกูจะมองเห็นไดโนเสาร์ปะเนี่ย
<chuckles> ตัวมันใหญ่ไหมล่ะตัวนั้นน่ะน่าจะใหญ่อยู่มั้ง
มัน นกกระจอกเทศอ่ะ
มันโอ้ยมันตัวใหญ่อยู่มันไม่ตัวเล็กเหมือนตัว้เนี้ย
เฮ ยอ้างไปเรื่อยเนี่ยมึงปลูกเยอะมึงก็อ้างไปเรื่อยเฮ้ยมันเกิดแล้ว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 
โอ้โหมึงรู้จักนัก นักพืชศาสตร์แต่กูได้ไงวะ
เดี๋ยวเราจะลองให้เขากิน
จุบ
โอเคเขากินพืชว่ะพี่
ดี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 
เหมือนเขาจะมีปีกด้วยนะ
ฮะเอามันบินได้ไหมน่ะเดี๋ยวมันมันเกาะกรง
มันไม่น่าจะบินได้แล้วก็ไม่น่าจะเกาะได้อะ
กลัวมันเกาะกรงเหมือนตัวนี้ที่มันปีนออก <chuckles> ปีนมาเกาะหัวเราเลย
เอ้ยหรือว่ามันตัวเดียวกันวะ อันเดียวเดี๋ยวมันตัวเดียวกันไหมเนี่ย
ไอ้ถ้ามันสีขาวตัวเดียวกันปะสีขาวปะ
ไม่ไม่ไม่สีน้ำตาลสีน้ำตาล
อ๋อโอเคสีน้ำตาลไม่ใช่
ตัวนั้นสีอะไร
สีขาวถ้าเกิดมันจะเป็นสีขาวถ้าตัวโตมันจะเป็นสีดำ แปลกนะไดโนเสาร์เนี่ยื
อ มอ๋อตัวนั้นสีสีขาวเหรอ
ใช่
อ๋อไอตัวนี้ไม่ใช่ว่ะ เดี๋ยวนะ
เออ
เราใส่ข้าวไว้ให้เขาเดี๋ยวทุกคนแล้วอีกอีกฟองหนึ่งทำไมมึงไม่ฟักแล้วมึงฟักแค่ฟองเดียววะเนี่ย
อ๋อตัวเป็นพี่ไงตัวนี้เป็นพี่
คือมันมีปีกอะผมกลัวมันโดดออกมันจะโดดออกเปล่าวะ
อืม
ผมเกรงว่าเขาจะโดดออกหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะทุกคนแต่ว่าถ้าเขาโดดออกเราต้องเปลี่ยนสิทธิ์ให้กลายเป็นไดโนเสาร์ตัวอื่นแทนนะฮะ
อืม
ไปเดี๋ยวเราไปดูซิว่ามีไดโนเสาร์ตัวไหนที่เราสร้างมันขึ้นมาเพิ่มอีกหรือเปล่า
ยังไม่ได้เปลี่ยนสิทธิ์สิทธิ์หรอกมันจะหายไปก่อนนะพี่ว่า
เฮ้ย
เออ
ได้สามเขา
อะไรอะไรอะไร ใช่เออ
เออได้สามเขาตัวหนึ่ง
สามเขาเรามีเยอะแล้วนะ
อ้าวเหรอ อะไร
เออเรามีไปดูในข้อคอยาวเลย
ปล่อยให้กูตื่นเต้น
<chuckles> สามสองตัว
โอ้โถคุณปล่อยให้ผมตื่นเต้นแหละครับ
ดู
โอ้โถเอ้ยมึงทำให้กูจะตื่นเต้นเชียว
แล้วคุณเคยไปหยามคอคอยาวบ้างปะเนี่ยผมเลี้ยงมาตั้งหลายตัว
ไม่ผมไม่เคยไปหยามเอ้ยเดี๋ยวนะ พลั่วกูหาย
โอ้ตายแล้ว
เยี่ยมเลยทุกคน
<chuckles> จะจระเข้แดกไปแล้ว
พลั่วแมงดาอยู่ในตัวมึงบ้าพวกกูอะ มึงเป็นคนที่อยู่ใกล้ศพกูเยอะที่สุดแล้วนะ
อืม
อันแน่กล้ามาพูดว่าไม่ด้วยวะทุกคน
อืมอืมอืม
มึงนี่รักเล็กขโมยน้อยนะมึงเนี่ยเดี๋ยวว่าเราจะต้องไปเอาเลเวลหน่อยนะทุกคน
ไม่ว่ะ อืมอืม
ว่าตอนนี้ผมมี diamond อยู่แปดเม็ดเพราะว่าเราไปหาเหล็กมา
จึ๊บ
แต่นะทำไมมันไม่โตทีวะ
เดี๋ยวสิ
ไข่ฟองนี้ ไอตัวนี้ไอตัวนี้มันจะโดดปะวะกลัวมันโดดอะ
มันหายไปไหนอะ
กลัวมันโดดที่สุดเลยไปงั้นเดี๋ยวเราไปเอาเลเวล
มันยังไม่โดนล็อกพี่ว่า เราดูก่อน
เลเวลสักพักก่อนเราว่าไปโลกมังกรฮะเป็นโลกมังกรที่ไม่ได้ไปมาประมาณแสนปีแล้ว
พอไปกินเนื้อซอมบี้
อ่ะเดี๋ยวเราทำจุดอ่า
กินไม่ได้
กลับบ้านไว้ตรงนี้แล้วกัน
ชึบชึบชึบ
เรียบร้อยแล้วเราก็จะ warp ไปตรงจุดฟาร์ม monster นะฮะ
เดี๋ยวดูซิ
warp อ่าแล้วเราก็จะทำการปิดเสียง monster ที่เป็นศัตรู แล้วเราก็จะมายืนใกล้ๆแล้วก็ถือดาบ นี่เรียบร้อย
เอาไดโนเสาร์มึงหายไปไหนเว็บ
ตัวไหน
ไอตัวในกรงอะ
ในโกตัวไหน
นกกระจอกเทศอะ
มีมีมันมีอยู่มันมีไข่ยังไม่ฟัก
อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วอ๋อมันตัวแบบนี้
มันใช่ตัวเดียวกันปะ
น่ารัก ไม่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 คนละตัว
ผมไม่แน่ใจว่ามันใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่านะทุกคนถ้าเกิดว่ามันตัวเดียวกันมันจะเป็นอะไรที่
อืม
สับเบลอหึมมากเลยนะ มันเป็นอะไรที่กูเกลียดมากเลยนะมันน่าจะบินหนีเราไปอีกอ่ะอืม
ฆ่าทิ้ง <laughs> โดนฆ่าทิ้ง
หรือไม่เราก็ต้องทำแบบว่าเป็นที่ดักข้างบน
ใช่ อืมเราต้องทำที่ดักเป็นเป็นกรงข้างบนอ่ะ
เออใช่เราต้องแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันกินกินพืชแต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันกินเนื้อ
ใช่ ใช่ใช่มันคนละตัวคนละตัว
น่าจะคนละตัวแล้วแหละเออคนละตัวคนละตัวถือว่าถือว่าใช้ได้ฮะถือว่าดีถือว่าดีเดี๋ยวเราทำ
ใช่ ชุบชุบชุบ อืม
พลั่วกันเพราะผมต้องการพลั่วพลั่วนั้นน่าจะหายไปแล้วช่างมัน เราต้องคราฟพลั่วขึ้นมาใหม่ โอ้ทำไม Enderman มันสวนกูอะพี่เอ๊ะเลเวล
เฮ้ยมันสวนได้เหรอวะมันจะโหดอะไรขนาดนั้น
เลเวลเรากำลังพรั่งพรูเรากำลังมีเลเวลมากมายนะทุกคน เราต้องใช้เลเวลแบบโคตรเยอะเลย เราต้องเลเวลก่อนสักสามสิบไปนนเนาะสามสิบเดี๋ยวนะถูกไปถูกไป
เออ หวังเยอะจังวะ
ถูกไป สามสิบเลเวลที่เราต้องก้าร
โอ
สามสิบมึงจะสามสิบหรือยัง โอเคนี่น่าจะสามสิบแล้วไปเดี๋ยวเราเดินเดี๋ยวเรา
ตาย
warp กลับเลยทีเดียวด้วย อ่ะ warp กลับก็ได้
ตาย
warp ไปตรงนี้โอเคเรียบร้อย แล้วก็เดินกลับบ้าน
กูงงกับตัวเนี้ยมันมันเอาแต่นอนเอาแต่นอนเนี่ยมึงขี้เกียจจังวะ
ออก warp อย่างนี้ได้เลยนี่หว่า
ชึบชึบชึบ
เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำการเอ่อ เก็บของโอ้ยเดี๋ยวนะ ทำไม item มันเต็มตัวอะไรอย่างนี้ แล้วกูทิ้งอะไรไปโอเค แล้วเราก็จะมาทำการ craft ขึ้นมาใหม่ มันคือพลั่วทรงพลังของเรานั่นเองนะทุกคนนะ พลั่วของเราซึ่งแท่งไม้ของกูมันอยู่ไหนวะเนี่ยเอานี่ไง
ยื้อ กดไปปุ๊บคงทนอันเดียว
เอ้ยโตเนี่ยมึงปากไม่ดี ไอ้บ้าเอ้ย
<laughs> เออต้องเป็นเหมือนกูกูอิจฉา
โตคงทุงเนี่ยเราได้ของกระจอกงอกง่อยนะทุกคน นี่นี่ดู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 
<chuckles> เออ
โชคลาภอย่างเดียว
เฮ้ยเอ้า จริงจัง
อืม
จริงจังกูพูดตรงๆใช่เปล่า
พี่
โคตรกากเลยโชคลาภอันเดียว
จระเข้ไปไหนวะ
เออไม่ใช่มาแดกเหรอ <chuckles>
กูจะฆ่ามัน
เฮ้ยอย่าไปฆ่ามันมัน
จระเข้ อยากได้เลเวลอ่ะ พี่เคครับ
โอ้ <chuckles>
ทุกคนเห็น
ไม่
เฮ้ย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  โอ้ยเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มมาจะแดกกูไอ้บ้าเอ้ย
ฆ่าเคก็
โอ้ตกกระจายหมดเลยชาละวันชาละวันอะไรเรา
เชื่อเลยมัน
กูไม่ใช่ไก่ทองนะมันสู้มันอะ โถ่เอ้ยบ้าเอ้ยว่าแต่ทำไมเดี๋ยวนะทำไมกูเหมือนกูจะเห็นจุดแหว่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
<chuckles> ชึบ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 
เอาไอ้นี่มาเซ เรามีบล็อกอันนี้คราฟมาเป็นขั้นบันไดอะทุกคนเราก็จะมาใส่ตรงนี้
โอเคตกแต่งละ
พี่เฟรมมีหอกเออพี่เฟรม
อืม หืม
จัดการดิพี่ชาละวันอะ พี่จะต้องเป็นไก่ทองนะเว้ยพี่
หอกอะไรวะ <chuckles>
ไก่ทอง กำราบชาละวันเว้ย
โอ้โหโห ไม่หอกปุ๊บมันปลาปุ๊บหายเลย <chuckles>
คือแบบจระเข้ตัวนี้มันดุร้ายมากเลยนะพี่ มันจะจับ มันจะจับผู้หญิงไปลง
มาดิเดี๋ยวเจอแน่เจอเจอหอกแน่
มันจะจับผู้หญิงลงไปในทะเลเลยนะเว้ยพี่
มา โอ้มันจะทำอะไรอ่ะ
มันจะเออมันจะเอาผู้หญิงไปเป็นเมีย
โอ้เป็นเมียทำอะไรอ่ะ
เอ อ
<chuckles>
อะไรนะ
เป็นเมียทำอะไรต่อ <chuckles>
<laughs> เนี่ยมึงจะไปเรื่อยเลย
อะไรเป็นเมียก็แบบมีลูกต่ออะไรอย่างงี้
โชว์ไม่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 ไปปราบนี่พี่ไปปราบนี่อยากได้เลเวลอ่ะ
ได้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 ให้กูเอานะถ้ากูปราบอ่ะกูเอานะ
เออไปปราบไปปราบดิ เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยแมงดาแมงดามาดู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  ไก่ทองมาแล้วเว้ยไก่ทองมาแล้วเว้ย เอ้ยไก่ทองมาแล้วไก่ทองมาแล้วเฮ้ยจูฮู
<chuckles> เนี่ยเนี่ยมึงเห็นหอกมั้ยเห็นหอกมั้ย
โอ้ยหอกคนยังไงเลยเล่นไปไหนแล้ววะ
เอามันอยู่ไหนเนี่ย
นู่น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 
ไป
นู่น นู่นนู่นโอ้มันอยู่ไกล
โอ้โหอย่างมืด
มันอยู่ไกลพี่เราต้องใช้เรือ รีบไปทำไมวะต้องใช้เรือต้องใช้เรือ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไก่ทองต้องแบบวิชาดำน้ำมึงเห็นป่ะ
นี่นี่นี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวกูจะตาย
บนหัวบนหัวบนหัว เร็วเร็วพ่อหมอพ่อหมอ
เออได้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 
นี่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 มันอยู่นี่ครับมันอยู่นี่พ่อหมอ
โอ้ ไหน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 
ลงไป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 
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โอ้ยแม่มันไล่กูแล้วแม่ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ช่วยเลยโอ้ย
เรือเรือแตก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 เฮ้ยเฮ้ยไก่ทอง
อย่า
เฮ้ยไก่ทองไก่ทองสู้ไก่ทอง
โอ้ย
ไก่ทองไก่ทอง
อะไรเถอะ เอ
เอ้ย
ออ้อ ไก่ทองกูแตกเฮ้ย
เรียบร้อย
เอ้ยมันโหดจังวะ
เฮ้ยพี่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 ไก่ทอง
มันโหดจังวะ อ้าวไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงเดี๋ยวนะ
สนใจแต่จระเข้ควายไม่ดูข้างหลังเลยยังกระเด็นไปกลายเป็นศพ
มึงไม่ได้ตายอ่ะ มึงไม่ได้ตายอ่ะ
แมงดาตาย พวกมึงอ่ะมันไม่ใช่ไก่ทองตัวจริง
โอ้ย ซอมบี้
กูอ่ะไก่ทองรู้ป่ะ พวกมึงมันสู้ชาละวันไม่ได้หรอก มาดิชาละวันชา
เออจัดดิ อะไรอ่ะ เจรบันที่อะไร
อาจารย์พ่อหมอครับจัดการให้ผมที
ธนูคนละอันไป
<laughs> โอ้
มันโหดเกิน
เออนั่นเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวว่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเห็นดาบไหมไม่เห็นอ่ะ
ใครจะไปเอามาได้ ดับไหน แม่ในตัวพี่ก็ไม่มี นี่แหละอ๋อเอเนสซี่
ไม่มีไม่มี เฮ้ย โอ้โหกระเด็นกระดอนแต่ละชิ้นแต่ละส่วน
เจอกูมึงเจอกูเดี๋ยวกูแก้เปิ้ลทองสู้
ในน้ำป่ะแมงดาเนี่ยในในน้ำก็มีเนี่ยในน้ำก็มีหล่นลงมาเนี่ย เฮ้ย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 
อะไรอะไรโอ้ฮิปเปอร์
เอ๊หยุดรอดและปลอดภัยโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยกันเดี๋ยวคลิปหน้าบิวจะเตรียมอุปกรณ์ไว้ทำคอกของเนสซีนะทุกคน
ใช่ครับผม
เออว่ามันจะอ่า
เฮ้ยจะไปแอค
ทำออกมาเป็นลักษณะยังไงซึ่งบิวก็น่าจะทำแบบคล้ายๆเดิมนะครับแต่ว่าเราจะทำเป็นแบบว่าพื้นน้ำอาจจะเยอะกว่านิดนึงใช่ไม่นิดแต่น่าจะเยอะกว่ามากด้วยใช่ประมาณนั้นเอ้ยเดี๋ยวนะพี่เฟรม
ชุบชุบชุบ หืม
เนสซีกูไปไปไหนวะเนี่ย
อยู่กูเนี่ย
เอาเหรอมาอยู่กับมึงได้ไง
เออเอาก็กูเห็นมันตก
โอ้ขโมยโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาทำคอกเนสซีกันใน
ไม่มันตกอยู่ในน้ำ จี
part หน้าฮ่าฮ่า